สวัสดีค่ะทุกคนมา Midnight Coffeee เนาะพี่เอ๋ยเนาะ
ใช่ค่ะ
Midnight Coffeee บาริสต้ากำลังทำมาขอช็อต espresso ค่ะวันนี้ จะไปทำเมนู <laughs> บุกหลังร้านบาริสต้าบาริสต้าหล่อบอกต่อด้วย หันหน้ามาหน่อย <coughs> สวัสดีครับ <laughs> กำลังตั้งใจทำเลย นี่กำลังจะบดค่ะทุกคน espresso หอมวันนี้ ใส่ไป วางไปเรียงไปได้เลย ช่างตวงวัด แบบว่าเอาไปไว้ก่อนจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่า espresso นี่แบบหอมมากเราได้ช็อตแบบ ละมุนแล้วเราไปใส่เมนูอะไรของเราก็ได้เนาะแบ่งหลายวันก็ได้เนาะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำกาแฟอ๋อบดทีละช็อตแล้วลูก เพราะว่าจะขอไป2ช็อต อ๋อเขาบดทีละช็อตจ้า คือช่างตวงวัดของเรานี่ไปเรื่อย <laughs> อ๋อ ถึงว่าเนียนละมุน หลายขั้นตอนนะ เราก็รวบยอดทำไปเรื่อยใช้เมล็ดกาแฟคั่วออร์แกนิกจากดอยช้าง IDEA Coffee ค่ะ ออเดอร์กันได้ค่ะ Midnight Coffeee ค่ะ from IDEA Coffee เมล็ดกาแฟคั่วออร์แกนิกจากดอยช้าง by Design and Aung aey ค่ะ อันนี้ช็อตแรกใช่ไหม ใส่ฟิลเตอร์เหรอลูกโอ้ถ้าตั้งอย่างนี้แล้วแบบอย่างไวค่ะทุกคน มันออกเร็วมากเลยนะแล้วก็ แน่นั่นเป็นไรอ่ะหอมหอมทุกคน โอ้ย น้ำลายสออีกแล้วงานนี้ สุดยอดทุกครั้ง มันหอมเต็มห้องเลยนะเปิดห้องมาแบบหอมเลยอ่ะ อันนี้ช็อตแรกใช่ไหมคะทุกคนที่ถ่ายอันนี้ดูสิมันหอมละมุนแล้วมันสวยมากเลยอ่ะ สวยไม่ยังได้ที นี่ไงออกมาเป็นคุกกี้เลยจ้า อันนี้เป็นช็อตที่สองเขาเรียกว่าหัวอะไรนะ เปลี่ยนหัวอะไรนะ ไม่ใช่หัวก้านชง <laughs> แม่เรียกผิดทุกคน เดี๋ยวจะลองอีกแก้วนึงให้ดู แถมค่ะทุกคน วันก่อนถ่ายไม่หมด <laughs> เขาแถมสองรอบนะ ฟิวเจอร์ หรือว่าเนียนละมุน โอ้โห ต้อง ตั้งกล้องถ่ายเลยเป็นอะไรเลยนะโอ้ย creamy crema มาเต็ม โอ้ยทุกคน หอมเห็นไหม โอ้โห โอ้โห สุดจริง ดูค่ะทุกคน กาแฟอยู่ข้างล่างนะ ได้ครบแล้วจ้า สองช็อต สอง character เรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวดีไซน์ก็จะจัดการ ใส่ให้แม่ ขอบคุณมากครับ บาริสต้าสุดหล่อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายให้หน่อย บ๊ายบาย พี่เอ้ย บ๊ายบายหน่อยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน